รีบอร์ด478นะครับ ซีรีส์เครื่อง ความจำของไบออสโอเคนะครับ นี่วันที่และเวลาปัจจุบัน บอร์ดตัวนี้ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ IC อุปกรณ์ IC พื้นฐานไม่มีบวมนะ ไม่มีตำหนิหรือรอยแตกหักนะครับ การใช้งานปกติ ความเร็ว CPU นะครับ 3 ครับ Pentium 4 Intel ไดรเวอร์สามารถหาครบได้ทุกตัวนะครับ ปกติ การทำงานโดยรวมโอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ซีรีส์อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ